โคตรมัน ทหารอเมริกัน 54 นาย ต่อสู้กับตาลิบัน 400 คน ฉากสงครามมาแบบไม่ให้พักหายใจ รบกันนานเกือบชั่วโมง ทั้งปืนทั้งระเบิดมาแบบทุกที่ทุกทาง ดูไปต้องเอี้ยวตัวหลบระเบิดไปด้วย บอกเลยนะครับว่าต้องดูในโรงเท่านั้น Welcome to Filmment Podcast. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Filmment Podcast นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ The Outpost ฝ่ายุทธภูมิล้อมตาย สร้างจากเหตุการณ์จริงที่นองเลือดที่สุดในสงครามอัฟกานิสถาน เรื่องราวของทหารด่านนอกสหรัฐจำนวน 54 นาย ที่ต้องต่อสู้และเอาตัวรอดจากทหารตาลิบันกว่า 400 คนที่ต้องการจะถล่มพวกเขาให้สิ้นซาก หลังจากการระบาดของโควิด -19 นะครับ การจะได้รับชมภาพยนตร์แอคชั่นดีๆสักเรื่องในโรงภาพยนตร์ โดยเฉพาะภาพยนตร์สงครามเนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่คอหนังหลายๆคนคิดถึงครับ ทั้งเสียงปืนอันหนักแน่น เสียงระเบิดแบบกระหึ่มหู รวมไปถึงบรรยากาศอันดุเดือด และก็ความโหดร้ายของสงคราม การเข้าฉายของ The Outpost ฝ่ายุทธภูมิล้อมตาย จึงเป็นอาหารอันโอชะที่ราคาไม่แพงเลยครับ ถ้าเทียบกับรสชาติอันยอดเยี่ยม การเล่าเรื่องของภาพยนตร์นั้นเรียบง่ายครับ โดยใช้ช่วงแรกของภาพยนตร์ในการแนะนำตัวละครและก็สถานการณ์ที่พวกเขาต้องเผชิญ ซึ่งนับว่าเป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดและก็กดดันจากรอบด้านนะครับ ตำแหน่งของค่ายพักของพวกเขาเนี่ยก็เสียเปรียบในการต่อสู้ เพราะว่าตั้งอยู่ในจุดที่ต่ำแล้วก็ล้อมรอบด้วยภูเขาสูงถึง 3 ลูก ทำให้กองกำลังตาลิบันเนี่ยสามารถมองเห็นแผนภูมิของพวกเขาได้ทุกตารางนิ้ว และก็เลือกที่จะโจมตีพวกเขาได้ตลอดเวลา ซึ่งในจุดนี้นะครับ The Outpost เลือกจะใช้ความเสียเปรียบทางยุทธภูมิของกลุ่มตัวละครหลัก มาทำให้ผู้ชมรู้สึกเครียดและก็กดดันนะครับ เหมือนเรากำลังดูหนังสยองขวัญอยู่เลยครับ เนื่องจากต้องรับมือกับการโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัวอยู่บ่อยครั้ง และทุกการโจมตีเนี่ยมันมาในรูปแบบของการ jump scare ครับ jump scare ด้วยเสียงปืนและก็ระเบิดอย่างคาดไม่ถึงอยู่เป็นระยะทำให้ผู้ชมเนี่ยหวาดระแวงไปพร้อมกับเหล่าทหารกล้า ที่บางคนเนี่ยแก้ผ้าอาบน้ำอยู่นะครับ ก็ยังต้องวิ่งมาจับปืนยิงต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดด้วยซ้ำนอกจากนี้พวกเขายังต้องรับมือกับคำสั่งจากเบื้องบนที่บางครั้งก็ไม่มีเหตุผลทำให้สูญเสียกองกำลังไปโดยไม่จำเป็นครับ แม้ว่าช่วงระทึกขวัญในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นรสชาติที่ไม่เลวนักนะครับ แต่ในแง่ของเนื้อเรื่องมันกลับไม่ค่อยลื่นไหลครับ และมันก็ล้มเหลวในการทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้จักกับตัวละคร ด้วยความที่ตัวภาพยนตร์เนี่ยเป็นการหยิบเอาเรื่องจริงมาดัดแปลงนะครับและก็มีจุดมุ่งหมายที่จะระลึกถึงวีรกรรมของเหล่าทหารกล้าทำให้ตัวหนังเนี่ยพยายามใส่ตัวละครและก็รายละเอียดเข้ามาให้เยอะที่สุดครับเพื่อเป็นการให้เกียรติกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับสงครามนี้ทุกคนโดยเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวประมาณ1ปีให้จบลงภายในเวลา1ชั่วโมงเท่านั้นครับซึ่งหากมองในแง่ของความเป็นภาพยนตร์เนี่ยมันไม่จำเป็นครับและยังส่งผลให้การตัดต่อของเรื่องเนี่ยมันมีปัญหาเพราะว่าต้องพยายามยัดทุกรายละเอียดลงไปในเวลาที่จำกัดอีกด้วยนำมาซึ่งคำถามครับว่าตัวละครและก็เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันจำเป็นสำหรับภาพยนตร์จริงๆหรือไม่ แต่ทุกอย่างก็ถูกให้อภัยได้ทันทีครับเมื่อเรื่องราวดำเนินมาถึงฉากสงครามช่วงท้ายเรื่องที่มีความยาวจัดเต็มเกือบ50นาที ฉากสงครามเนี่ยมันทำได้ดีจนผมเสียดายเวลา1ชั่วโมงก่อนหน้านี้นะครับที่ถูกใช้ไปกับเนื้อเรื่องที่ไม่เข้มข้นเท่าที่ควรและทำให้ผมคิดเล่นๆครับว่าหาก The Outpost เปลี่ยนมาเล่าเรื่องราวเพียง1วันของทหารจำนวน54นายที่ต้องต่อกรกับผู้ก่อการร้าย400คนแบบเต็มๆเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์กว่าครับ ฉากสงครามของ The Outpost มีทุกองค์ประกอบที่ควรค่าแก่การรับชมในโรงภาพยนตร์ครับหลายๆฉากเนี่ยถูกถ่ายทำด้วย Long Take ซึ่งทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกใกล้ชิดกับเหตุการณ์ตรงหน้ามากๆการวิ่งหนีหากระสุนของกองกำลังตาลิบันรวมไปถึงระเบิดที่มาจากทุกทิศทุกทางทำได้อย่างดีเยี่ยมนะครับการรับชมบนจอใหญ่ของโรงภาพยนตร์ทำให้รู้สึกราวกับอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆครับ การ mix เสียงของภาพยนตร์ทำได้อย่างมีมิติจนหลายครั้งเนี่ยผมดูไปผมต้องเอี้ยวตัวหลบระเบิดไปพร้อมกับตัวละครเลยนะครับ โดยการนำเสนอภาพลักษณ์ของเหล่าตัวละครหลักในหนังเนี่ยไม่ได้ถูกยกย่องจนเป็นวีรบุรุษหรือว่าเป็นพระเอกจนเกินไปนะครับพวกเขาทุกคนล้วนกลัวจนตรอกไร้ทางสู้และต้องพยายามหนีเอาชีวิตรอดทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกเอาใจช่วยตัวละครมากขึ้นนะครับเนื่องจากตัวหนังเนี่ยทำให้รู้สึกถึงความเป็นมนุษย์จริงๆของตัวละครมากกว่าการเป็นพระเอกนักบูที่ได้เห็นในหนังบูทั่วไปครับ สิ่งเดียวที่ผมรู้สึกเสียดายสำหรับฉากสงครามของ The Outpost ก็คือความรุนแรงของมันน้อยไปหน่อยครับแม้จะมีการยิงถล่มใส่กันนานเกือบชั่วโมงนะครับแต่เลือดที่โผล่มาบนจอเนี่ยมันมีน้อยมากนะครับจึงทำให้ผมรู้สึกว่ามันขาดอรรถรสของหนังสงครามไปพอสมควรเหมือนกันครับ ในด้านของนักแสดงนะครับในที่สุดสก็อต อีสต์วูดก็ได้รับบทบาทที่เหมาะสมกับเจ้าตัวจริงๆสักทีครับหลังจากที่ได้รับบทบาทในภาพยนตร์ชื่อดังมากมายไม่ว่าจะเป็น Suicide Squad Pacific Rim Uprising รวมไปถึง The Fate of the Furious แต่เขาก็ไม่สามารถแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวสักทีครับแต่ใน The Outpost นักแสดงอย่าง Scott Eastwood ก็ได้พิสูจน์ครับว่าเขาสามารถเป็น action star ที่ดีได้เหมือนกันแม้จะไม่มีพื้นที่ให้โชว์การแสดงดราม่ามากนักแต่มาดทหารของเขาเวลาถือปืนรบกับกองกำลังตาลิบันเนี่ยสอบผ่านฉลุยครับนักแสดงอีกหนึ่งท่านที่ทำได้ดีไม่แพ้กันก็คือ Caleb Landry Jones ที่มีพื้นที่ให้แสดงอารมณ์มากกว่านะครับและเจ้าตัวก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะฉากดราม่าในช่วงท้ายเรื่องที่ทำให้ผู้ชมเนี่ยเสียน้ำตาไปพร้อมกับเขาเลยนะครับ ส่วนนักแสดงอีกคนที่ถูกโปรโมทเอาไว้ก็คือออร์แลนโด บลูมไม่มีอะไรให้พูดถึงครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยมีเวลาอยู่บนจอน้อยเหลือเกิน โดยรวมแล้วนะครับต้องบอกว่า The Outpost ฝ่ายุทธภูมิล้อมตาย เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องครับที่คอหนังสงครามไม่ควรพลาด แม้เนื้อเรื่องจะเรียบง่ายและก็มีปัญหาไปบ้างในช่วงต้นนะครับ แต่จุดเด่นที่ยอดเยี่ยมก็คือฉากสงครามที่ลากยาวกว่า 50 นาที จัดหนักกันแบบไม่ได้พักหายใจ และขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าต้องดูในโรงภาพยนตร์จริงๆครับ Filmment Not Watching Series รายการใหม่ล่าสุดของ Filmment
เป็นรายการที่จะมาพูดถึงซีรีส์เรื่องต่างๆ
ในแบบที่จะเรียกว่ารีวิวก็ไม่ใช่ วิจารณ์ก็ไม่เชิง
แต่จะมาเรียกน้ำย่อยของคุณผู้ฟัง
ให้เปลี่ยนจากคำว่า not เป็นคำว่า watch ให้ได้
ติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางของ Filmment นะคะ
ประเด็นตกผลึกสำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Outpost มาจากเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในหนังสงครามแบบแทบทุกเรื่องเลยครับ ซึ่งก็คือการออกคำสั่งของผู้นำในเรื่องนั่นเองครับ และประเด็นตกผลึกที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากคำสั่งของผู้นำ ในช่วงแรกของภาพยนตร์นั้น The Outpost พาผู้ชมไปพบกับชีวิตความเป็นอยู่ของเหล่าทหารด่านนอกทั้ง 54 นายอย่างใกล้ชิดครับ และสิ่งหนึ่งที่ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนก็คือวัฒนธรรมการปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดของทหารทุกนาย โดยห้ามมีคำถามหรือแสดงอาการไม่เห็นด้วยโดยเด็ดขาดนะครับ แม้จะเป็นคำสั่งที่ผิดขนาดไหนก็ตาม และหากมีใครขัดขืนคำสั่งเนี่ย ก็จะโดนลงโทษก่อนจะโดนสอบสวนด้วยซ้ำนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ The Outpost เลือกนำเสนอก็คือ ผู้นำที่แตกต่างกันอย่างหลากหลายครับ โดยเล่าประเด็นดังกล่าวผ่านการเปลี่ยนผู้นำของหน่วยรบหลายต่อหลายคนครับ ซึ่งผู้นำแต่ละคนก็จะมีอุปนิสัยแตกต่างกันออกไปนะครับ เช่นผู้นำบางคนมองว่าการสานสัมพันธ์อันดีกับชาวบ้านเป็นเรื่องที่ดีกว่าการไปต่อสู้ด้วยนะครับ ในขณะที่ผู้นำบางคนเน้นความเด็ดขาด โฟกัสที่ภารกิจจนลืมนึกถึงหัวจิตหัวใจของชาวบ้านในชุมชน และผู้นำบางคนก็มีอาการตื่นสนามในสถานการณ์ที่คับขัน จนเลือกที่จะเดินหนีลูกทีมไปเฉยๆในช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดในสนามรบครับ ความหลากหลายทางอุปนิสัยและองค์ความรู้ของผู้นำแต่ละท่านนำมาซึ่งคำสั่งที่แตกต่างกันออกไปในหลายรูปแบบทั้งคำสั่งที่เป็นผลดีกับกลุ่มทหาร คำสั่งที่เป็นผลดีกับกลุ่มชาวบ้านในท้องที่ รวมไปถึงคำสั่งที่ล้มเหลวจนก่อให้เกิดความสูญเสีย และคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับทหารด่านนอกกลุ่มนี้ก็คือ ใครเป็นคนสั่งให้ตั้งค่ายในทำเลที่เสียเปรียบทุกประตูแบบนี้ครับ ซึ่งทุกคำสั่งเกิดขึ้นในช่วงเวลาและสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อน จึงต้องอาศัยผู้นำที่มีทั้งความกล้าและความชาญฉลาดในเวลาเดียวกันครับ เพื่อออกคำสั่งที่เป็นผลดีกับทุกฝ่ายให้มากที่สุดครับ คำสั่งเป็นสิ่งที่สร้างผลกระทบให้กับหลายฝ่าย ย่อมมีคนที่ได้ประโยชน์จากคำสั่งอยู่เสมอ แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีกลุ่มที่ได้รับผลร้ายจากคำสั่งเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นคำถามที่สำคัญที่สุดที่ผู้นำทุกคนควรจะถามตัวเองให้แน่ชัดก่อนจะออกคำสั่งก็คือ คำสั่งนั้นถูกต้องชอบธรรมหรือไม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคำสั่งนั้นส่งผลกระทบโดยตรงกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หรือส่งผลกระทบกับสิ่งที่ใหญ่กว่าอย่างสังคมและก็การเมืองครับ วัฒนธรรมการปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดของทหารที่ The Outpost นำเสนอนั้น เป็นการถ่ายทอดให้เห็นความกลมเกลียว และเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของทุกคนก็จริงนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน หากมองลึกลงไปก็จะพบเห็นปัญหาอยู่เหมือนกันครับ การปกครองด้วยระบบอำนาจนิยมแบบนี้ทำให้การพัฒนาภายในองค์กรเกิดขึ้นได้ช้ามากครับ เนื่องจากทุกความเห็นถูกปิดกั้นจากยศและตำแหน่ง ทุกคำถามถูกปิดกั้นด้วยคำสั่ง และความเจริญก้าวหน้าก็ถูกปิดกั้นไว้ด้วยอำนาจในมือของคนไม่กี่คน ที่มีหน้าที่ออกคำสั่งชี้เป็นชี้ตายอย่างเดียวครับ นอกจากนี้การจะขึ้นมาเป็นผู้นำของเหล่าทหารกลับไม่ได้ถูกวัดจากความสามารถอย่างแท้จริง แต่เป็นการวัดจากอายุงาน และก็ความอาวุโสของเหล่าทหารมากกว่านะครับ จึงทำให้เสียบุคลากรที่มีคุณภาพไปโดยเปล่าประโยชน์ ประเด็นตกผลึกวันนี้จึงอยากทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญข้อหนึ่งครับว่าคำสั่งกับความเป็นมนุษย์และความเท่าเทียม สิ่งใดสำคัญมากกว่ากัน ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และนี่ก็คือ Filmment Podcast สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Outpost ฝ่ายุทธภูมิล้อมตายนะครับหนังสงครามมันๆครับที่ต้องไปดูให้ได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ ต้องขอฝากไว้เช่นเคยครับสำหรับช่องทางการรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Podbean Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับฝ่ายผู้ฟังทุกท่านไปกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามกันทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับสำหรับ EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Filmment Podcast.